สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เรียนกับครูยุ้ยค่ะ คุณครูธัญรัตน์ชากอโรงเรียนบ้านหนองตะลุมพุกค่ะ เราจัดการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ วันนี้ในช่อง YouTube เรียนกับครูยุ้ยในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะเด็กๆคะไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 4 เรื่องที่ 4.5 การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวน 11 ถึง 20 ได้ เด็กๆ คะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เด็กๆ น่าจะทำได้กันทุกคน แต่เพื่อเป็นการฝึกทบทวน เรื่องของเส้นจำนวนค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูขวัญของเรานะคะ จากสสวทค่ะ ก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเด็กๆนะคะค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปพบกับคุณครูขวัญกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูขวัญดีใจจังเลยค่ะ ได้กลับมาพบกับเด็กๆอีกแล้ว เนื่องจากครูขวัญกำลังหาคนช่วยดูอยู่เลยค่ะ ว่าขุนกับต้นกล้า ใครเดินได้มากกว่ากัน พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ต้นกล้ากับขุนกำลังเดินจากร้านอาหารไปร้านขายของที่ระลึกค่ะ เด็กๆช่วยบอกได้ไหมคะว่า ต้นกล้ากับขุนเดินได้คนละกี่ช่อง เก่งมากค่ะ ขุนเดินได้ 13 ช่อง ต้นกล้าเดินได้ 15 ช่อง และจะเห็นว่า ต้นกล้าเดินนำหน้าขุน นั่นหมายความว่า 15 มากกว่า 13 หรือพูดได้อีกอย่างว่า ขุนเดินได้น้อยกว่าต้นกล้า หรือเรียกว่า 13 น้อยกว่า 15 เย้ ขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ที่มาช่วยครูขวัญแก้ปัญหานี้ และวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวน โดยใช้เส้นจำนวนกันค่ะ เอ๊ะ แล้วเส้นจำนวนเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เส้นจำนวนเด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เก่งมากค่ะ บนเส้นจำนวนจะมีขีดแสดงจำนวนโดยเริ่มจาก0และเพิ่มขึ้นทีละ1ไปทางขวาของเส้นจำนวน ซึ่งเส้นจำนวนเป็นแผนภาพที่ใช้แสดงลำดับของจำนวนค่ะ เราสามารถแสดงจำนวน 13 และ 15 บนเส้นจำนวนได้ดังนี้ค่ะ เมื่อแสดงจำนวน 13 และ 15 บนเส้นจำนวน เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ สังเกตเห็นว่า 13 อยู่ทางซ้าย และ 15 อยู่ทางขวา ซึ่งจำนวนทางขวาจะมากกว่าจำนวนทางซ้าย ดังนั้น 15 มากกว่า 13 หรือ 13 น้อยกว่า 15 โอเคค่ะ งั้นเราลองไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ 15 และ 20 จำนวนใดมากกว่า จำนวนใดน้อยกว่า เพราะอะไรคะ เก่งมากค่ะ 20 มากกว่า 15 เพราะ 20 อยู่ทางขวา และ 15 น้อยกว่า 20 เพราะ 15 อยู่ทางซ้าย ดังนั้นการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนจะกล่าวได้ว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางขวา หรือจำนวนที่อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายค่ะ หากต้นกล้ากับขุนเดินไปอีกได้ระยะทางดังภาพ เด็กๆบอกครูขวัญได้ไหมคะ ว่าขุนกับต้นกล้าเดินได้กี่ช่อง เก่งมากค่ะ ขุนเดินได้ 19 ช่อง และต้นกล้าเดินได้ 19 ช่อง และจะเห็นว่าระยะทางที่ขุนเดินได้ เท่ากับระยะทางที่ต้นกล้าเดินได้ ดังนั้น 19 เท่ากับ 19 เขียนแทนด้วยเครื่องหมายได้เป็น 19 เท่ากับ 19 เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกแสดงจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนกันนะคะ จากภาพเด็กๆตอบได้ไหมคะว่า 14 กับ 17 จำนวนใดมากกว่ากัน เก่งมากค่ะ 14 น้อยกว่า 17 หรือ 17 มากกว่า 14 เพราะเหตุใดคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ 14 อยู่ทางซ้าย และ 17 อยู่ทางขวา 14 จึงน้อยกว่า 17 หรือ 17 มากกว่า 14 นั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ข้อนี้ตอบว่า 11 น้อยกว่า 18 เพราะเหตุใดคะ 11 น้อยกว่า 18 เก่งมากค่ะ เพราะเหตุใดคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ 11 อยู่ทางซ้าย และ 18 อยู่ทางขวา 11 จึงน้อยกว่า 18 หรือ 18 มากกว่า 11 ซึ่งเราสามารถใช้เครื่องหมายแทนคำว่าน้อยกว่าได้ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกเขียนเครื่องหมายน้อยกว่ากันนะคะ ลากลง เฉียงซ้าย ลากลง เฉียงขวา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ 11 น้อยกว่า 18 หรือ 18 มากกว่า 11 เราสามารถใช้เครื่องหมายแทนคำว่ามากกว่าได้ดังนี้ค่ะ เด็กๆมาฝึกเขียนกันนะคะ ลากลง เฉียงขวา ลากลง เฉียงซ้าย งั้นเราไปดูต่อกันเลยนะคะ ทางซ้ายให้เติมคำว่า น้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ และทางขวาให้เติมเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับค่ะ เด็กๆลองเติมคำตอบกันดูนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ 19 มากกว่า 16 เพราะ 19 อยู่ทางขวา เราสามารถเติมเครื่องหมายได้ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเขียนพร้อมกันนะคะ ลากลง เฉียงขวา ลากลง เฉียงซ้าย หรือ 16 น้อยกว่า 19 เพราะ 16 อยู่ทางซ้าย เราสามารถเติมเครื่องหมายได้ดังนี้ค่ะ มาเขียนพร้อมกันนะคะ ลากลง เฉียงซ้าย ลากลง เฉียงขวา เด็กเก่งอย่างนี้ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ 17 เท่ากับ 17 สามารถเติมเครื่องหมายได้ดังนี้
ต้องขอขอบคุณคุณครูขวัญนะคะ จากสสวทค่ะ คุณครูคงขวัญทิพย์อักษรค่ะ ที่มาช่วยคุณครูยุ้ยอธิบาย เสริมเพิ่มเติมความรู้ให้กับเด็กๆ ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ เรามาทบทวนกันนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนโดยใช้เส้นจำนวนจำนวนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือจะน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านขวามือค่ะ หรือจำนวนที่อยู่ทางด้านขวามือจะ มากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือ นี่คือเรื่องของเส้นจำนวนค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วให้เด็กๆ กลับไปทบทวนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 ของเราค่ะ อย่าลืมค่ะ ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้ามีการใช้ไม้บรรทัดก็ต้องใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น เพื่อให้งานของเราเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาความสะอาด รักษาสุขภาพค่ะ ให้ปลอดภัยจากโควิดค่ะสำหรับคลิปนี้ครูยุ้ย เรียนกับครูยุ้ยก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ